สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายษรจะพาพี่น้องมาดูยายกรแกงเห็ดใส่หน่อไม้นะจ๊ะ วันนี้แหละเพิ่นตั้ม เพิ่นตั้มข้าวเบื่อย่านางไว้เรียบร้อยได้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีเพิ่นแกงนะจ๊ะแค่นี้เด้อพี่น้อง
อืม
บาทที่นี่เพิ่นก็สิใส่พริก เจ้าคือกระจ้องไม่ข่อยใหญ่แต่เนาะบัดนี้ พริกเพิ่นก็ปั่นไว้แล้วได้พี่น้อง นี่ซ้ำนี่พ่อบ่
ปั้นไว้แล้วไง
นี่เพิ่นก็คั่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สอนบ่ได้
ยายก้อนไม่ได้สิเปิดแก๊ส ใส่สองกระจ้องบ่ มันมันสิเผ็ดบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
อืม
อ๋อใส่ปลาทูเรียบร้อยแล้วนะปั้นเด็ดพอแล้วพอแล้วเพชรเด้
อืม พอแล้วพอแล้วยายกรว่าพี่น้อง อืมพี่น้อง ใส่พริกลงไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ยายก้อนบอกว่าให้ซ่าๆข้นๆนะพี่น้อง
มันน้ำไหลน้ำน้อยแต่ใส่อีก
ให้มันเข้ากันก่อนน้ำน้อยอยู่น้ำน้อยอยู่ เธอมันสิอันนี้มันก็สิอันแอ่งแต่งมันตักบ่ได้จักถุงอ่ะนะ พี่น้องสั่งไว้เด้อผู้ใดต้องการ ถุงละสามสิบบาทนะคะ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเอาน้ำมันเติมมาก่อน ยังไม่ปลดดอกกับให้พี่น้องเบิ่งไปสละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิคั่นเอาไปเติมอีกหน่อยพริกน้ำมันหน่อยโพดเมื่อกี้พี่น้อง
เคี่ยวผม
ใส่ยะนางหมักหลายเลยพี่น้อง ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่อร่อยนะคะพี่น้องจ๋า ดูคนทำแกงเด้อเอาเบิ่งแหน่เพิ่นใส่เสื้อใส่เดียวพี่น้อง <laughs> เปิดมือบ่ว่างเด้อเพิ่นบ่ได้สวัสดีเด้อจ๋าเด้อ
มือเอาบาดเลยพี่น้อง
สวัสดีไปทางการให้ละแหละ เฮ็ดปะ ขันได้แล้วก็สิไปเทใส่อีกพี่น้อง พอก่อนเนาะพอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าน้ำมันหลาย มันสิบ่แซ่บ พอดีแล้วบัดนี้ ขันบ่พอคอยเอาใส่อีกก็ได้ อ๋อ น่าทานไหมคะ นี่พี่น้องคุณตั้ม น้ำพริกอะไรนะ
พริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า ใส่ปลา ปลาคอนะพี่น้อง
พอ
ปลาคอน้ำ
โตสามโตหน่อย
สามตัวยะก้อนว่าพี่น้อง ยายสิ เพิ่นสิเอาไปขายพี่น้องยายษรสิลักไว้กินก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เอาให้ยายก้อนหูดอกลักไว้ก่อนเพิ่นสิเอาไปขายเบิด อืม อืม เอาแค่นี้เอาแค่นี้อย่าบอกยายก้อนเด้อ ถ่ายอีกแป๊บนึงเด้อพี่น้องมันยังบ่ทันพด <laughs> ยายกรว่าให้คนไว้เพิ่นว่าย้านหม้อดากหมอนใหม่พี่น้อง
เอาซุกลงมาเนาะ
ดากหม้อมันสิไหม้คันบ่คนนะ น่ากินบ่พี่น้อง
เขาเบื่อสมัย
ใส่ผักกะแยงนำก็สิบ่แซ่บบ่เฮ้ย
นี่พ่อก็แย่งตีเหี่ยวมัน
อร่อยสุดๆนะคะพี่น้องจ๋า รออีกสักครู่ให้มันเดือดก่อนนะคะคนไปเรื่อยๆเข้ามาข้าวเบื่อมันสิไหม
ให้เราพกหน่อย
เริ่มเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเริ่มเดือดแล้ว
นี่สุกเลยนี่
อือๆๆมันผุบ่
มันแซ่บอยู่
บ่
ปาดคนไหนไอ้นั่นกูปาดออก
เดือดแล้วพี่น้อง บึมบึมบึมแล้ว ดันใหม่คนหมอ
หอมเนาะ
อือหือ
ปาดปาดมันหอม
หอมหุยๆเลยพี่น้องจ๋าสีสันน่าทานมากเลยจ้านี่ น้ำมันก็เขียวเขียวได้พี่น้อง โอ้ยยายสอนหิวข้าวแล้ว แซ่บ มันว่าสีทะเลเลยงามแห้ง ยายกรมันก็ตำขี้เหล็กได้พี่น้อง ตำเอาละเอียดละเอียดเขามักละเอียด นี่หมอเพิ่นแกงขี้เหล็กน้ำ ได้บอกพิษดอกถือพี่น้องเอ้ย โคนโคน อืม
นี่แหละพอเดือดเพื่อต้นหอม ยัง
บึ้มบึ้มแล้ว
ตอน
เออ
อาบน้ำอะไรว่ะ ตอนเขาแสบมากก็เลยอาบ
ใกล้ได้ที่แล้วจ้า เดี๋ยวแกเอาโอ้ยเกือบ
ตำตำ หมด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 ตำให้หมด
เกือบใหม่พี่น้องเอ้ยเกือบมาคนบ่ทันอีกแล้ว
ไข่หมดไข่หมดนี่
โอ้ย
ร้อนเบิ่งเด้อตำเอาไข่ให้หมดนี่
อืม มึงปรุงรสปรุงชาติหรือยังนี่
ย่างย่างใส่กดดีจังหน่อย ตามอีกระใส่
ใกล้จะได้ที่แล้ว
มันกระใส่กระใส่กระใส่ ไปมาลงเลย
นี่ล่ะพี่น้องวิธีการแกง หน่อไม้ใส่เห็ด แกงอย่างนี้แหละจ้าเดี๋ยวก็เอาคุณบางหลักลงใส่แล้วก็แซ่บถอนตัวพี่น้องจ้ากินนอนๆเด้อพี่น้องแซ่บแห้งถ้ากินเย็นๆบ่ใครอันนี้ดอกมันบ่ใครได้ลวกปากลวกกันนี่เฮา กินแบบร้อนๆน่ะ กินร้อนช้อนกลางเขาเด้อพี่น้อง ได้ทีแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ใส่คุณบางรักแล้ว เนาะก่อน
อืม
เพราะว่ามันเขาเบื่อมันได้อันนี้แล้วนะนี่มันสุกแล้ว เดี๋ยวเอาคุณตูโรยลงไปเลยพี่น้อง ต้มตั้งสาพี่นี่แหละ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถืออันนี้เนาะพี่น้อง ใส่หลายบอเป็นหยาไปบอพี่น้อง
เอาป้าใส่มันก็นี่ล่ะ
ฮะ
ชูรสเอากระจ้องมาชูรสไปให้ ไปสอน
พี่เอามาพี่ ชึกชึกในหมอน โอ้ยหัวหลุนหัวหลุน หัวโลนหัวโลน ป้ามา จึกสองจึก พอพอ อ๋อ
แย่เนาะ
แซ่บแล้วพี่น้อง เอาเด้อบัดนี้แซ่บแล้วเสร็จแล้ว โอ้ย ขอจบคลิปในหม้อแกงนี่เด้อห่วยคือว่าจังซานใจจดมาเร็วแท้ โอ้กินอันนี้ ถ่ายก่อนแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะข้างขี้เหล็กต่อเด้อพี่น้องเพอต้นนี้มันแล้วแล้วมันสุกแล้วพี่น้องจ้าเด้อ อืมสุกแล้วยายสอนว่าสิจบคลิปบัดและลืมแกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็กต่อเด้อพี่น้องจ้า นี่ตักซีมกับพี่น้อง ยายสอนหิวข้าว โทรศัพท์มาเฮ้ย เมื่อยายสอนสิซีมเด้อ โอ้ยถือแต่ตอนเฮ็ดเขาแท้ อืม
ฮัลโหลเออ
อืม
ไปไปเห็นเนี่ยรับเงิน
มาพี่น้องกินกินกินข้าว อืม กินจะได้ล่ะพี่น้อง อืม กินพี่น้องเบิ่ง อืมอืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ ว้ายแซ่บแห้ง อืม อ่ะ อืม นะ อืม อืม โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนนี่พี่น้องถ้วยถ้วยนี่ยี่สิบบาทได้อพี่น้อง
กับแบบ
แกงขี้เหล็กนี่เพิ่นสิแกงใส่หนังหมูเด้อพี่น้อง แม่นบ่ เออเพิ่นสิแกงใส่หนังหมูเพิ่นว่า
เอาดังหมูลง
นี่พี่น้องเพิ่นสิแกงใส่หนังหมูนี่แหละนี่ จักหนังหมูจักน้ำมันหมูดอก
เป็นคนว่า
ยายษรหวานเป็นจังซี่แล้วมันจะแกงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมันสิใหม่เขาว่าให้คนให้เขาแน่เขาว่า บางนึงก็จ้ะ มันเอาผักไปส่งเขาอีกโอ้ย ยายก้อนเอาผักไปส่งเขาอีกพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อสิเอิ้นกันโอนจังสี่จังสั่นพี่น้อง ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าว่าสิรอให้แกงขี้เหล็กมันสุกก่อนกับมันรอบ่ได้ดอกยายแต้เพิ่นสิไปตลาดเพิ่นสิไปธุระเพิ่นเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถ้าใช่ก็กดแชร์เข้ามาเด้อพี่น้องให้ได้สอนก่อนเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย รักและคิดถึงทุกคนจ้า